ามพี่น้องมานี่ ใส่หมดเลยครับ มะขามอ่อน ใส่ไปเลย
โอ้โห หอมมากๆ เลย
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม ครับ มื้อนี้ฝนสิมาแล้วพี่น้อง กรุงเทพฯ ฝนสิมาแล้วพี่น้อง มากับมาตอนนี้บ่อผมแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาตอนปลาหมดพี่น้องเอ้ย กำลังมืดมาแล้วครับ ครับ ครับ มื้อนี้ว่าจะเฮ็ดเมนูต้มไก่พี่น้อง ลูกว่าอยากกินต้มไก่ใส่ใบมะขามพี่น้อง เดี๋ยวไปเก็บใบมะขามกันนะครับ ต้มไก่ใส่ใบมะขามพี่น้อง มะขามผมตัดกิ่งไว้อยู่ข้างห้องนี่แหละครับ นี่หม่องกินข้าวนี่แหละครับ <laughs> ใส่ต้มไก่พี่น้อง ต้มส้มไก่ใส่ใบมะขาม ไก่หยาบพี่น้อง ไก่หยาบ ไก่เหนียว ยอดอ่อนเลยพี่น้อง โอ้ย ต้มอึ่งนึกคักพี่น้องเนาะ เอ้ย มีแต่อึ่งต้มเนาะพี่น้องเนาะ ยอดอ่อนดีพี่น้อง มันเข้ากันนะเด้ กับต้มไก่กับต้มอึ่งนี่พี่น้องเนาะ บักขามนี่ ตัดบ่กี่มื้อนี้เองโป่งเดียวๆ หลายเด้พี่น้อง พู้นนะ งามๆ ซะละ เต็มเลย ฝนกำลังสิมาพี่น้องเด้ มื้อนี้ว่าจะเฮ็ดกับข้าวในบ้านเอา ลมมันแฮงพี่น้อง ตั้งแก๊สตั้งถ่านบ่ได้ มันอันตราย ลมปลิวใส่สิ่งใส่ของเขา มันสิไหม้เอาบ่อยู่ ก็เลยเฮ็ดกินในห้อง ต้มไก่พี่น้อง ต้มไก่ ต้มไก่เหนียวพี่น้อง แต่พี่มาคนเหมือนกันนะ โอ้ โอ้ โทษนะพี่น้อง ไก่เหลืองพี่น้อง ต้องเคี่ยวไว้โดนเติบนะพี่น้อง เคี่ยวโดนเติบละ เพราะมันเหนียว ไก่หมู่นี้ ไก่ไข่บ่จังซี่เนาะ ไก่พันธุ์ไข่เนาะ จังเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ใบมะขามพี่น้องบัดนี้ ใส่หมดเลยครับ มะขามอ่อน ใส่ไปเลย หลายๆ จังแซ่บ จังสมๆ กินเล็ดดีพี่น้อง ปิดฝาไว้พี่น้องบัดนี้ ห้องหกหน่อยนะพี่น้องเด้อ ห้องหกเล็กน้อย เพราะว่า นี่นะครับ นี่ยังไง
สวัสดีค่ะ
นี่ยัง
โอ้ย ลูกชายฝากของมาให้แม่กับพ่อ
อ๋อ
ทั้งบักขามเปียก ทั้งบักม่วงกวน
ลูกชายฝากของมาให้พี่น้อง
จ้ะ ทั้งข้าว
ย่านพ่อ
ย่านพ่อกับแม่
ย่านพ่อกับแม่
ลำบากกว่าเนาะ หากินยากกว่าเนาะ โอ้ย แม่ก็
ส่งเคอรี่มาตัวนี้เนี่ย นี่ครับพี่น้อง ฝากข้าวสารมาให้พ่อหน่อยนึง กับข้าวเหนียวครับพี่น้อง อย่างละหน่อย ส่งไปรษณีย์มา เอ้ย ส่งเคอรี่มา กับบักขามกวนพี่น้อง
บักม่วงกวน
เออ บักม่วงกวน บักขามอยู่พุ่น โทษเด้อพี่น้องเด้อ
ขามเปียก
<laughs> บักขามเปียก
ขามเปียก
พอท่านได้จวดพี่น้องเลยเล่นอยากพันจังหน่อย <laughs> บักขามเปียก
ขามเปียกไว้ถ้าเฮ็ดกับข้าว
ขึ้นเก็บเองเนี่ยพี่น้อง นี่ต้นบักขาม โอ้ย นี่บักม่วงกวนนี่พี่น้องเลย บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง
ซิมมึงดู
สมัยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อันผมไปเก็บตี 4 ตี 5 ไปแล้ว ต้นมะม่วงกะล่อนอยู่ทางโคราชบ้านผมหมดละ ต้นบักใหญ่เลย ต้นประมาณ 100 ปีแล้ว ต้องไปเฝ้าเลยพี่น้อง
แซ่บตัวละพี่น้อง
เอามาเฮ็ดมะม่วงกวนนี่ มาเฮ็ดมะม่วงกวน
สายเฮ็ดกิน
แซ่บ มะม่วงกวนนี่ ไอ้เนี่ย มะม่วงกะล่อนนะ หากินยากซุมื้อเนี่ย
มันเฮ็ดแซ่บนะ
ครับพี่น้อง
แม่เฮ็ดบ่เป็นนี่เนี่ย ใส่
เริ่มแล้วพี่น้อง เริ่มแล้ว อ้อ หน้านี่ก็หน้าต้มอึ่งนะพี่น้องเนาะ ต้มไก่ไปก่อนพี่น้อง เฮ็ดหยังอยู่ไป
โอ้ย สิเอาะไอ้ใส่ปลากับไข่ปลาจ้ะ
เดี๋ยวใส่ปลาพี่น้อง
ไข่ปลา
ใส่ปลา ไข่ปลาค่อ ปลาค่อนั่นน่ะครับ รุ่นนั่นน่ะที่ว่าเอาขึ้นแล้วครับพี่น้อง
ตัวใหญ่นั่นน่ะ
ครับ แล้วเอาใส่เอาหยังไว้ ตำเครื่องใส่
ตำเครื่องใส่บักพริก หอมแดง แล้วก็ใบมะกรูด กับไอ้ตะไคร้จ้ะ ข่าบ่ใส่นะพี่น้อง
เครื่องเทศเนาะพี่น้อง
ใส่เครื่องให้หลาย ก็จัดอาหารบ้านเฮา
เครื่องหลายกันคาวได้พี่น้อง
จ้ะ
เพราะว่าปลากรุงเทพฯมันค่อนข้างคาวเด้อ คาวมากเลยแหละ
ปลาร้าจ้ะ ขาดบ่ได้ หมดขวด เอา มันมีแค่นี้บ่
มีแค่นี้
<laughs> ก็หมดขวดก็เว้าปานใดหั่น ถือบ่หั่น หมดแค่นี้ก็หมดขวด ผงนัวจ้ะ น้ำปลาจักหน้อยพี่น้อง เพราะว่าเฮาหมักเกลือแล้วเด้อพี่น้อง หมักเกลือไว้ คนเข้ากันมัน
ก็ว่าสิหมกใบตองแหละพี่น้อง แต่ว่ามันสิเป็นสีหลายก็เลยหมกหม้อไปเลยพี่น้อง
หมกหม้อโลด
ใบตองมันลมแฮงมันพัดแต่มันอันนั้น
อันนี้พุงมัน
มันขาดหมดพี่น้อง ใบตอง <laughs> หายาก ลมแฮงหลายมันก็เลยพัดแตกหมด ก็เลยหมกหม้อไปเลยพี่น้อง
คนให้เข้ากันก่อนเนาะ
หมกพุงปลาค่อ
พุงทั้งไข่ทั้งหยังเลยพี่น้อง พุ้นน่ะ ไข่มัน
ไข่เป็นพวงเลย
หลายตัวอยู่ ทั้งพุงทั้ง ใส่หม้อบัดนี้ ใบตูลงก่อน เอาใบตองห่อจักหน่อยนะพี่น้อง นี่ ลงใส่ โอ้ย สุกมานี่แซ่บคักเด้อนี่เนาะ ซ้ำหมกใบตองแล้ว ใบตองก็หอม
หอมเลยดิ
เอา บ่ทันได้สุกอยู่
หอมเครื่องเทศเลยพี่น้อง
อย่าเพิ่มซิมเลย หอมเครื่องเทศ มันจะซิมบ่ไหวหรือปลาบ่ทันได้สุกนี่ อันนี้เราก็เติมน้ำพี่น้อง
เติมน้ำจักหน่อยเนาะ
จ้ะ เอาใบมะกรูด เอาใบตู้ฮอง โรยหน้า ปิดไว้
ใส่หมดเลยนะ
ใส่หมดเลย
ใส่หมดเลย
จัดไป แล้วก็เติมน้ำเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็ตั้งไฟพี่น้อง เติมน้ำลงไป
เติมใต้ตองสิ
แม่น
โอ้ย กล้องก็ได้พี่น้องเอ้ย โทษเด้อ โทษเด้อพี่น้อง กล้องมันสั่น
ต่อไป แล้วเขาก็สิปิดฝาไปเด้พี่น้อง
ปิดฝามัน
ให้มันเดือด แม่น ก็ได้หั่นเฮาพอสุกเขาก็จั่งค่อยเติมมาอีกก็ได้
เอา ปิดฝาไว้บัดนี้
ปิดฝาไว้พี่น้อง
นี่นึ่งข้าวอยู่พี่น้อง นึ่งข้าวลูกชายฝากมาแล้วครับ โอ้ย ทันใจดีพี่น้อง <laughs> ส่งมาฮอดก็ฟ้าวมาเลยพี่น้อง กินข้าวเจ้า กินข้าวเจ้ามาหลายคาบแล้ว
ต้องครบยังไปล้างเด้อ เก็บของออก
ปลาเขา
โอ้โห หอมบักคักเลย
หอมเลยพี่น้อง หอมเครื่องเทศ
อื้อหือ เป็นตาแซ่บแต่พี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
พี่น้องเอ้ย
ไข่ปลา
มีใส่ละไข่ปลา
นี่เด้
ไข่ปลาคอพี่น้องเลย <laughs> เลยบ่ได้ไข่พี่น้อง
แม่นบ่หั่น
แม่น
แต่ไข่ปลา
โอ้ ร้อนบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง
แต่ไข่ปลาตัวนี้
โอ้ หอมครับพี่น้องเอ้ย
โอ้โห เป็นตาแซ่บ น้ำลายแตก
จำเนาะ พอดีบ่ล่ะ ไปซิม
ซิมก่อน อื้อหือ บ่อยากพากเลย แซ่บ เอาซิม มือกล้องซิมนำ
ซิมน้ำก็พอแล้วพี่น้อง <laughs> ตอนทีหลัง
เป็นไง แซ่บคือเก่า
พอดี พอดีพี่น้อง อื้อหือ บัดนี้ก็ต้มไก่พี่น้องบัดนี้
เปิด
เปิดหม้อ
ลวกลวกลวกเลย
ยอดแล้วพี่น้อง
พอดีบ่ ซิมมึงก่อนสิ เอาให้มือกล้องซิมบ่
ชิมเลย ชิมเลย ต้มไก่หยาบพี่น้อง ต้มไก่เหนียว ใบมะขามอ่อนพี่น้อง
พอดีแล้ว มื้อนี้ลูกสาวก็สดลืมอีกแล้วนี่
<laughs> มื้อนี้บ่ได้ใส่ใบหม่อนพี่น้อง
ใส่ใบ
ต้มใส่ใบมะขามเลยครับ
มาแล้ว
เด้อครับผม ตักข้าวอยู่ให้กินข้าวกันนะพี่น้องเด้อ
เอาถ้วยมา ต้มไก่แล้วก็จะใส่
ไก่ โอ้ ไก่มันพี่น้องเนี่ย พอเห็นแล้วมัน มันเกินย่องย่องเลย แต่สดคักพี่น้องเอ้ย ต้มไก่เฮามื้อนี้
หอมโรยกัน โอ้ คือแต่แซ่บครับพี่น้อง มาเด้อจ้า มาเด้อ มากินข้าวแลงนำกัน
โอ้ สดน้ำโคกๆ เลยพี่น้อง วันนี้ก็จะเป็นหมกปลาพี่น้องบัดนี้
พริกป่นลงจักหน่อย
ใส่พริกป่น จะใส่หลายลูกกินเผ็ดบ่ได้เด้
พอไป
พอก่อน หมกปลาพี่น้อง
ไข่ปลาพร้อม
หมกไข่ปลา พุงปลานะพี่น้อง กระเพาะปลา กระเพาะปลาค่อ โอ้ หอมครับพี่น้องเลย สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวปลาไม่กินก็เสียดาย แต่อุ่นกินหลายอย่างเถอะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
มาได้จ้า
มาเด้อครับ พี่น้องทุกคนครับ ต้มไก่มื้อนี้ สุดยอดเลยเมนูมื้อนี้ มื้อนี้บ่กินปลาพี่น้อง กินไก่ โอ้ย มี <laughs> ลืมข้าวพี่น้อง
ไข่ปลา
ขอโทษครับ ห้วย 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 อันค้างคาวเข้าห้องสองตัว อยู่พี่น้อง เดี๋ยว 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 ห้องรกพี่น้อง พุ่น พุ่น <laughs> ออกมาแล้ว
แซ่บๆ พี่น้องมาเด้อ
มาเด้อ มาเด้อครับ พี่น้องทุกคนนะครับผม เอิ้นทุกคนนะครับ มื้อนี้ว่าสิบ่กินปลาได้กินคือเก่าติลูก
ไข่ปลา ไข่ปลา
แซ่บลูกสาวว่าแซ่บ
พี่น้อง
สมพอดีบ่ลูกต้มไก่
พอดีจ้ะ
ก็บ่สมว่าปลาขามอยู่ข้างหลังลูกตัวนั้นน่ะที่พ่อเก็บเมื่อกี้นี่
หมกปลาคอแซ่บพี่น้อง ผู้ใดมักไส้ปลามาเด้อจ้ะ
มาเด้อมาเด้อหมกไส้ปลาพี่น้อง
สุดยอดเลย
หมกไส้หมกกระเพาะหมกส่วนข้างในมันนะครับพี่น้อง
แซ่บ
ต้มปลา คันสูตรพี่สุดใจใส่หลายกว่านี้ได้พี่ผง
ต้มไก่
นี่นะต้มไก่นี่แหละใส่หลายกว่านี้พริกผง <laughs> พี่สุดใจแล้วมักเผ็ดๆจักหน่อยพี่น้อง
มาจ้าเด้อ
กินที่เผ็ดให้เหงื่อออก
สุดยอดนะ
ป้องกันโรคโควิดได้เด้อกินที่เผ็ดก็ได้
แจ่ว
สดน้ำต้มไก่แซ่บๆนะครับพี่น้อง มาเด้อมาเด้อครับ สูตรนี้บ่ต้องห่วงใส่ใบมะขามอ่อนนี่เด็ดอยู่แล้วพี่น้อง พริกผงตามนี่คัก
อ๋อ สุดยอดเลย
อื้อหือ สดน้ำโกกๆ ตอนยังคือเก่า
เนื้อมันเป็นเนื้อ
โอ้ แซ่บพี่น้องแซ่บเด็ดอีหลี มาเด้อมาเด้อครับทุกคนนะครับ
สุดยอดเลยจ้ะ
ว่าสิว่าพาลูกกินปลา กินคือเก่าพี่น้อง บ่มองปลาดอก เฮาก็ได้ กินไปลูกกินไป ช่วงนี้เฮาต้องมีหยังกินนั่นล่ะพี่น้อง มีไข่ก็กินไข่ มีปลาก็กินปลา มีแจ่วก็กินแจ่วล่ะ ช่วงนี้ประหยัดจักหน่อยพี่น้องเอ้ย กินนั่นบ่ได้ดอก พร่ำเพรื่อบ่ได้ดอก มันงานบ่มี ช่วงประหยัดพี่น้อง
แซ่บ
แซ่บมากบ่ลูก แซ่บมาก <laughs> ตอดเงา <laughs> ตอดเงาดีนะ
เด้อไข่ปลา
นี่แหละพี่น้อง ผมก็บ่ได้ตั้งกล้องกินนำลูกหรอก เพราะว่าการตั้งปุ๊บ ภาพมันบ่งามพี่น้อง ก็เลยถือกล้องถ่ายให้ลูกครับ ผมกินทีหลังลูกคือเก่าเลย ยามมื้อคืน ตั้งกล้องปุ๊บมันมืดเลย
หมกไข่ปลาค่อแซ่บเลยพี่น้อง
มาเด้อ พ่อปอแม่ทองเลย
ไหนสดน้ำผู้ใดกินตอนน่ะกิน
อยากกินแต่ย่างหนูท้องขาวเนาะ ก็สิแซ่บเนาะ ได้มาได้หลายไหม
อดเอาก่อน มาเต้นให้เมีย
โอ้ ได้มาทีละบ่แม่นน้อยๆ เนาะ มาเด้ออาจารย์
คุณน่ะ ไข่ปลาค่อพี่น้อง
อาจารย์มาเด้อ มาเด้อ อาจารย์ทั้งสองอาจารย์แหละครับ พี่สุดใจ พี่อาคาร พี่ละไม สุคนละครับ ต้มไก่
ไปหมดคุณน่ะ ปังปวนคุณน่ะ
<laughs> เหมือนสุคนละครับ
กินนี่บ่
<laughs> มาเด้อ อ่อมสร้างเข้ม มาเด้อ มาเด้อ
เอากินนี่ไปจังไหนมันก็เงียบอยู่นี่ จ้า กินนี่มาเด้อจ้า
กินนี่ก็บ่ได้เฮ็ดงาน งานบ่เปิดก็อยู่ห้อง ไปไสก็บ่ได้ ลำบาก เขาบ่ให้ออกไปไสมาไส สู้ๆ เด้อครับ เจนนี่ เดี๋ยวก็ดีเองดอกเนาะ
น้ำส้มไข่ปลาค่อพี่น้อง
มันก็สุดเท่านั้นแหล้วเนาะ
ครับครับ
หมกใส่ปลาค่อ มีไข่พร้อมไหม มีน้ำรองคอพร้อมกับต้มไก่เลยพี่น้อง บอกเลยอีกคำก่อนนะ <laughs> มันแซ่บไหม
สุดยอด
อยากกินทอดปลาเห็ดโคนเนาะ แต่ว่าบ่มีแหม หายาก บ่ทันได้พ้อหมายพี่น้อง ปลาเห็ดโคน ไปตกแต่ปลาจวดหม่อมๆ อยู่นั่นแหละ
จวดก็แซ่บเด้อ
ก็แซ่บอยู่ แต่ว่าปลาเห็ดโคนก็แซ่บอีกอย่างหนึ่งเด้ แต่เฮาบ่มีหม่องไปแหม กำลังหาหมายอยู่พี่น้อง ถ่าก่อนเด้อครับ ให้มันส่งมาเซาก่อน จะหาหมายให้ เพราะว่าช่วงนี้มันจะเป็นบ่อปิดนะ บ่อตกปลาเห็ดโคนจะปิดครับ แต่ว่าปลาจวดไปตกก็มันก็เป็นสถานที่ส่วนบุคคลเขาเนาะ ยืนก็บ่มีผู้ใดมายุ่งเกี่ยวนำนะ มันห่างกันนะ ก็เลยตกได้ เรียบร้อยพี่น้อง <laughs> บ่หมดครับ
อ้อปลา อ้อ ไข่ปลาแซ่บคักพี่น้อง หมดเอ็ด
เกลี้ยงเลยพี่น้อง ต้มไก่ โอ้ แซ่บครับพี่น้อง ต้มไก่
ต้มไก่สดบ่หมดพี่น้อง
บ่ไหว อิ่ม
อิ่ม
ถ้วยบักใหญ่เนาะ มึงกันแน่เนาะ
อิ่มสดน้ำ
สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอฝากกันครัวนายน้อยอาหารบ้านๆ เด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้า อันนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ฝากให้ด้วยจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับผม